เอาลากมองเข้าปลาแล้วครับมันคืออะไร
มันคือ
มันคือ
เก็บบ่ถอยอยู่เว้ย
โอ้
เอาไหมครับแก
ย
ปูน
เข่งใหญ่ครับ เฮ้ยเจอของใหญ่แล้วครับเจอของใหญ่แล้ว อุ้ย เฮ้ยนี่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 อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
นอนแม่นี่เนาะ ต้องใช้อยู่
ข้อมันตายหรือยัง
เอาแม่
เอารอบกลางคืนครับรอบกลางคืน ผลงานผลงาน ไหนเท่าแกเอาเอาเอาจากโลกมา
เอาไปรอดเออ
ฉีดรอได้มั้ย
เออเอาจีรอ
โอ้วันนี้มาครบทีมครับพี่จา เท่าแก่ ครบสุด
เดี๋ยวสิเบิ่งเฮียตรงงานให้เบิ่งมาหน่อยนี่
เดี๋ยวสิเบิ่งชุดใหญ่ไฟไฟกระพริบ เอามาเบิ่งมองรอบกลางคืนครับ สิมันหรือบ่มันมาเบิ่งกัน เจอของใหญ่แล้วครับเจอของใหญ่แล้ว อุ้ย เฮ้ยนี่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 อุ้ย เฮ้ยพ่อของใหญ่เลย
เอาลักมาเอาลักมาฮะ
มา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 โอ้ยเนี่ย โอ้ยที่ไหนได้มันมักของใหญ่นี่ว่า
เนี่ยถือฟองด้วยนี่ ลักเนี่ยเห็นแต่นี่กุ้ม
โอ้สลิดใหญ่ครับ
มันบอกเนาะ
มานึกว่ารอบกลางคืนนี่มานึกว่าสลิดมันทำไมใหญ่วะเนาะ โอ้
บ่คือพอใหญ่เนาะ
โห เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันมีคำว่าน้อย
แม่แม่มันบ่ฮะ
อืม น้องๆปลานิลพุ่นอ่ะ
นี่แหละคุ้มค่าการลงทุน
โอ้ บุ้ยเสียง
ข้างในบ่ข้างใน
โอ้ยมีแต่สลิดไม่ใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ยติดแต่บ่เอาออกมาทางผีเนาะ
เหรอ แอมอยู่หันแล้ว
โอ้ดู
เดี๋ยวที่ว่ามันช้ำหนันมั้งเนี่ย โอ้
โอ้
ติดนำติดนี่ครับโอ้ย
มาได้มาได้ปันถ่ายเนาะ
นี่บรรทัย
ของมายังวะ
ไม่กลางไอ้สุดคือสิติดขักเนาะ
หลังนี่มีแต่สลิดไม่ใหญ่ครับ บ่มีปลาอื่นปลาปน
ปลาสลิดบางบ่อหา
มีบ่อเดียวนะ บางบ่อมันปูนสมุทรปราการแต่นครชัยศรีมีอยู่บ่อเดียวนี่แหละ หน้าพื้นเดียวนี่แหละ
เอาลากมองเข้าปลาแล้วครับมันคืออะไร
โอ้ยาว
มันคือ
มันคือ
เก็บบ่ถอยอยู่เว้ย
โอ้
เอาไหมครับแก
ย
ปูน
เข่งใหญ่ครับ
เป็นยักษ์
สมพอมันลากมองเข้าปลาครับ
อ่ายังวะ
โอ้ย
เฮ้คนให้ปลดเพราะว่าปลดปลด
โอ้ยสกิดมามามาเลย โอ้ย
ปูนเต็มถุง้
โอ ย
คนพ่อไปแห่งเก็บเนาะ
อย่ายังวะ
เข่งใหญ่ครับเข่งใหญ่
มึงอย่าได้ มึงอย่าได้เอ้ายังวะ
ลากมองเข้าปลาเลยครับเข่งใหญ่เนี่ย
นี่ได้ถุงนึงนี่เอาอยู่บ่
เมื่อเบิ้ลขึ้นเลย
ถุงใส่หม้องเลยเหรอ
พูดให้
อ๋อ พอสามแยกละ
นี่แน่เจ้าใหม่ก็บ่เนาะ
เออขึ้นได้บาท
โอ้ปากพี่
อ๋อ อุ้ยอะไรยัง ก็ดีบ่
สลิด
สลิด เบ้ยสามแยกอันนี้หลากหลายสลิดปลาเข็ง
ปากยาวนี้ยาวเยียบเลย แล้วภาษีไปถ่ายอีกเนาะ
อ้าวทีมงานคุณภาพมาเนี่ยครบทีมครบทีม โอ้ยพี่จาหมันผักบุ้งว่าสัน โอ้บ่พ่อบ่ผักบุ้งเนี่ย
มีใหม่เนาะ
ปากหวาน แต่ละแม่
อุ้ยโซนนี่ปลาเข็งโซนนี่ปลาเข็ง
อย่าคุยกันเด้อ
เออสาม สามสามแยกปลาเข็งอันนี้อะไร
จังมาว่าวนี่เว้ย
สามแยกปลาเข็ง
เอาแม่ตัวแกเอาแม่
ตะกี้ปลาสลิดล้วนๆอันนี้มา เอ้ย
เกือบเต็มนี้เนาะ
<laughs>
ปลาเค็งล้วนๆเนี่ยบาทส่วนนี้ปลาเค็งล้วนๆเนี่ย
เออ
อันเด้
เออตามอีกแล้วตามอีกแล้วโอ้ย
บอกแล้วตัวว่า ว่าอย่าพิด อย่าเผา อย่าเผาปิดกล้องยังวะ เฉียวนั่นก็นังฝรั่ง จะไปเดี๋ยวมงเดี๋ยวแมน
อ๋ออีกเกิ้งก็ขึ้นแล้วครับอีกเกิ้ง